อ่ะปลาเมาก็มาแล้วเนาะพี่น้อง
สาวแพงเปิดกล้องทีเดียวนี่
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ป้าเมาเตรียมถ้วยเตรียมซ้ำ
เตรียมสิไปใส่ป้าเมา
ไม่ทีมงานบ่าวบอยเพิ่นสิมาแจกอาหารหักว่าป้าเมากะ บ่เคยบ่เคย กินเขามาแจกอาหารจากเถื่อก็เลยอยากลองมึงมันแซ่บปานใด ว่ามาแล้วบ่ว่า มาถาบ้านกังเฮิงมึงดูโพ อุ้ยเพื่อสิติ้งคิงพี่น้องเอ้ย แม่จ้าบ่ท่านบ้านท่านเมืองดอกว่า มึงดูโพมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ย่านบ่ท่านกิน
เออ
สบายดีพี่น้องป้าเมาจ้าโพ ห้องอยู่เข่งๆพี่น้องเอ้ย
ญาติป้าญาติป้าว่าบ่ได้อยู่ได้กินว่าซะ
บ่บ่
ห้อง
พี่ลึกพี่ลือแท้น่ะ
เอามาเผื่อ
เอามาเผื่อเอามาเผื่อลูก
อ่าพี่น้องผู้
เอามาเผื่อน้องบูมว่าซั่นไปเฮาไปว่า
เพิ่นลงไปเอาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง เอามาเรียบร้อยเนาะ
ยังไงอยู่บ่บ่อย
โอ้โหหลาย
โอ้ยคอยละให้ป้าว่าคอย
เออให้ป้าว่าย่านแต่บ่ทันรู้ถ้วยเพิ่นพี่น้อง
ไปเฮ้ยเฮาป้าว่ากันจนบ่ได้เขียน
เอาสาดเอาสาด
เอาสาดตีใส่สาด
ห่วย ฮะ ต้องเอาสาดได้พี่น้องไปปูกินฮอดวัดเลยพี่น้องพ่อคนหลายอะไร อย่าเดี๋ยวเบิ่งไกลๆฮิ้ว พังพัง ป้าเมาน่ะย่านบ่ทันขับปุ่นห้อง ให้อีว่า
อาบน้ำก็บ่ได้มึงเอ้ยกินน้ำข้าแต่ปากแดงกูย่านบ่ได้กินนี่ว่ะ
เออ
พี่เชิญด้านนี้โลด
เจ้าสิเอาหยัง
พี่ทงยางน่ะเอิญ
ไปสิเอา
เจ้าสิเอาหยังขอยสิเอากระปุ้น มีแต่ข้าวปุ้นนะบ่ อ่าพี่น้องคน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  ไอตาม่วนนะดิโห อืม ชาวบ้านนาโมงเด้อนี่พี่น้อง ป้าว่าอย่ากินหลายเด้อ มันสิบ่งาม
มาบักใหญ่ เอามาบักใหญ่
อืมเจ๋เฮาก็มา จักหัว
เอามาเผื่อเองนี่เด้อ
ป้าป้าเมาบ่อนเพิ่นสิมากินพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เออเอาไปขวด อันป้าเมานั้นบ่แม่นกิโลเด้อพี่น้อง ก็สิถือถ้วยใหญ่นะมันจังมันจังอัน มันจัง
เว้าดังๆแม่จมยังเกาะ
มันจังกินถนัดหักหักทีมงานเพิ่นเอาไฮไลท์ป้าเมาเลยว่ะสู้เสเอากูไปนอนกินนั่งกินบ่กินแล้วแล้วนอนจังลุกมากินอีกบ่มันจังสิเบิดนี่คือไห้กระดอกกระเดี่ยแท้
ป้าพี่น้องเต็มซ้ำไก่บักใหญ่
ดูผม
อันตีนไก่บ่มีบ่
ฮะ
พ่อเฒ่าบอยบ่ได้ใส่ตีนบ่
มีอยู่ในหนึ่ง
อืมอันตะตีนน่ะมันแสบพี่น้อง
อืม ว่าไง
โอ้ยกินมาแล้ว
กินอยู่ไหน
กินกับเพื่อน <laughs> บ่แม่นข้าวปุ้นดอก <laughs> กินข้าว
กินยังจ้ะ มามาแม่มากินนะเบื่อ
เอาเลย
เจ้าสิกินอยู่บ่จัก
จากนี่นะนี่
เอาวะ เขาไปเอาให้ ไปเอาแม่เอ้ยเจ้าน้องสิกินอยู่บ่จัก มาผู้เดียวเนี่ยบ่
มากับแม่แล้วถ่ายอยู่
อืมค่ะอยู่กันประมาณโอ้ย
ประมาณ โอ้จิตาหึงน่ะเนาะ
มาพี่น้อง
มาก็มาฮอดกิน
เออ
มากับมา
กินก่อนก็ได้
กินก่อนมันหึงได้เลย
ไปก่อนค่ะ
อีหยังขอน้ำให้ข่อยละหลายนี่เด้อ
บ่เห็นว่าตั้งสำราญ
บ่ข่อยอยากได้เป็นขวด
โพดโห
ข่อยจะไปนั่งกินนั่งกินข่อยอยู่ผู้เดียว
ลำหน้าลำตาผู้อื่นเอาไป
ขอบคุณค่ะ
น้ำแข็งเหรอคะ เจ้านั่นเจ้านี่กว่ามานั่น
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยกันนะคะขอบคุณ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
สบายดีอีกรอบนึ
สบายดีพี่น้อง
ง
อาปิกนิกค่ะค่ะเด้อ
มื้อนี้อีกรอบ ใช่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีตัว
ทีมงานพระเฒ่าบอยมาเรียกพี่น้อง
มาไปเอามา
โพดโพ
มึงเด้อพวกขอยไปขอยไปเทียงขอยไปอันเทียงเอาน้ำนางขอยจะได้เป็นขวด
พี่น้อง บอกว่าแห่งได้ซองไปเที่ยงเอาน้ำสดอันนั้นน้ำหนองสาวหลา
ป้า บาสตี ไว้กินมังกรแซ่บบ่แซ่บบ่ อุ้ยเฮ้ย เอามาหลายโพดได้นี่เฮ้ย
ป้า
โอ้โห
เขาคือไห้กระดอแท้
เอามาแบ่งกันนะเอาถ้วยมาแบ่งกันนะ
โฮมบ่มีบ่จ้า ป้าผู้ใดจับเนาะผู้ใดจับถ้าก็กินข้าวมาใหม่ๆ
มามาเอามาแบ่งกัน
ถ้าบ่กินใหม่นี่สิอันอายุ
แม่น้องแทนตักไปให้
ไปหาถ้วยกันเด้อ
ไปขอถ้วย
เฮา อืม แซ่บอีพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่เฮ็ดเฮาเป็นผู้กิน โพดโพเพิ่นพาว ย่านปลาเมานะย่านบ่ได้กินแห้ง ก็จะกินเลยนะ บ่ค่อยได้ยินดอก
ป้าเมายังไปหาถ้วยมาแบ่งพี่น้อง จะเป็นเขาตั้งให้หลาย ได้แต่ถ้วยนะ
ป้าเมาย่านบ่ได้กินแห้งหายป้าว่าเบิ่งในเคียนคิ้วฮอดบ่ได้เคียน
<laughs> ไม่เขากินยั่วๆจน
เอิ้นปะ
นางเอกเฮาไปยังอยู่ห้องน้ำหู
เอิ้นปะว่าปะว่ามาเถินว่าไปแล้วมันยังอาบน้ำอยู่ คือนานมาแท้มึงสิได้สแตกบ่ว่ากันแนวนี้ซ่าคือมึงนะว่ะ
เออ
ป้าเมาก็ว่ามันสนุกสนานนะพี่น้องเนาะปกติก็กินเรื่อยๆอยู่ดอกข้าวปุ้น
บัดลงมาเพิ่นก็เนาะ
อืมหัก หักเฮ็ดแท้ เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีน้ำใจอยากมา มาให้กินเนาะเฮาก็ต้องยินดีหับตัวเพิ่นจึงเพิ่นจึงดีใจเนาะ อยากมาให้กินเพิ่นบ่มีไผมากินห้วยมันก็ง้อยเหงาเลยเนาะ
บอกดังๆ
โอ้ยก็ดังซำนี้แหละสาวแพงดังบ่ได้เด็ก
เจ้าว่าหลอดลมเจ้าใหญ่เขาได้กินน้ำเป๊ปซี่แพนต้ามื้อนี้ได้กินแล้วให้เว้าดังๆพี่น้อง
เอามาแบ่งกันสาวแพงกินบ่เบิดดอก อย่าถือเมื่ออันให้ผู้อยู่เฮือนกิน
อืม
ก็ก็ก็
อยากกินขนมเลยสิพาไปเอาขนม
มันบ่
ขนมยังเฮ้ย
ไปเอานะแม่อยากอ่ะ
กลับไปขออันนั้นแม่ขนม
เขาจะแจกเลยป่าว่าไปเอาเลย
ขนมน่ะแจกแต่เด็กน้อยบ้านาบ่แจกผู้เฒ่าบ้านาวาสนา
เออ
สงสัยผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่กิน
<laughs>
โอ้ยไปขอน้ำอีกก่อน
อืม ว่าเลยว่าย่านบ่ทันกระปุ่นเข้ามายังบักหลายๆ แม่น้องแท่น่ะจับใส่ให้ โดนสัวถวยเอาคืนไปซองจับจังได้ทำนี่
ป้าเมาขอตีนแน่
ไม่มี ตีนไม่มีแล้ว
ทำมาสะไป เขา
ตีนเบิดว่ะพี่น้อง
เขาเขาเอาเหยื่อมันนะเขามักยุกินเหยื่อไปค่ะ
อันยังแหละเพิ่นถักมา เพิ่นถักมา
มาเด้อบ่าวกัปตัน กินอิ่มแล้วบ่
ให้กลับมาเด้อ คิดซ้ำมาขี้กันเด้อ ให้หญ้าเด้อค่ะ
อืม
หญ้าเหมือน อืม
เราลงมาซุ่มเราไปถึงเลย
อืม ป้านางหลังบ่คือบ่มาเนาะ ขปุ่นคักอะลี
ไม่บ่จักแล้ว
ยากกันแล้ว นะคุณน่ะกินก่อนล่ะ
อืมกินแบบอิ่มแบบสะใจพี่น้อง
พอดีแล้วคอยที่ คอยเมื่อเมื่อให้แม่ใหญ่คอยอยู่เฮือน
อืม เอาเมื่อให้แม่ใหญ่อะไรเด้
มันอย่าเต่าเดียว
ช่วย ช่วย แล้วช่วย ช่วย ใส่ถุงให้ป้าชุดหนึ่งเด้อสิเมื่อให้แม่เฒ่าเต้า แม่เฒ่าเต้า
อ่าเป็นห่วงแม่เขาเจ้าอีกแหละ เนาะ เพื่อนคู่ใจแล้วอ่ะ <laughs>
<laughs> โอ้ยเรามาบ่ได้เนาะพี่น้องกะ มันมีหลายเนาะกะอยากให้เราได้กินน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปกติถ้าเราแข็งแรงเราก็สิมากินได้
กินข้าวแล้วใหม่ๆเลย
เขาสั่งเต้นมายังบัด
หืม
เต้นไปใช้บัด
งานดอง
กินดอง
พระแพงอยู่ไปยุเหมือนแรงงานดอง
โอ้พี่น้อง แนมไปบัดนี้คือคนคืออยาก
อืม
บางเลยเนาะ ด้านหลังเฮา
เหมือนแรงมีงานดองเลยสะแพงบัดหน่อยนะมง
เมื่อแรงมีงานดองอีกว่ะมีงานดองงานเด้าเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
แม่ แม่ก็เจ้าที่กินเลี้ยงได้เหมือนแรง
มือแรกเนี่ยกินเลี้ยงกันอื่น
ป้าว่าได้ไปอยู่
แม่เขาสิไป
เมื่อแรงอะไร
อื่นกับแม่
โอ้ผู้ ผู้สาวผู้สาวเฒ่าไปเนาะผู้สาวน้อยบ่ได้ไป
เช้าเถา เช้าเถาสิไปเต้น
ว้า
เช้าหน่อยอยู่เพื่อน ขอบคุณค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีป้าลุงอยู่ต่างประเทศหรือนอกประเทศก็ดี
ไปดีอ่าเอาซื้อศาสตร์มาคนนั้น
ใจอะไรเด้
ว้ายแนวมัน
ซื้อศาสตร์มากๆว่
ได้
ห่วยแนวมัน
า
แล้ว
คัก
มาซดกับเพื่อน
คนเลิศเลิศเลิศ
อันนี้อันอันนี้เมื่อให้แม่
เออ
ต้ม
เต้าเนาะ
มากินมันต้องเฮ็ดคักๆโลด
ตั้มแบบนี้
สวัสดีไอ้นั่นเนี่ยบรรยากาศลีเจ้าเห็นอยู่
เออ
ต้องถูกต้องแล้ว
มาเด้อให้จีนั่งนำ
มาเด้อบอกไก่มาเด้อ
ปิกนิกปิกนิก
โดยโดยกินกินเลย
บอกไก่ขนมน่ะก็แจกแต่เล็กน้อยบ่บ่แจกปลาเมาในบ่
อ่า
เอามาให้เรื่อยนะ
<laughs>
แซ่บเลยค่ะ
ปลาสดน้ำเจ้าจะบอกกินนะบ่
แซ่บเลย แซ่บนี่ว่ะ
ตีนมันคือน้อยแฮะอยากกินตีน
มันเบิดแล้วป่ะ
กูกินน้ำลังหรือบ่ได้ตีนนะ
บักหลาไปขอขนมเพิ่นแล้ว
ไปไหนแม่
เพิ่นเอาให้บักหลาแล้ว
นี่แหละกินขนม
มันยังลายอยู่กับปุ่นนะ
อยากกินน้ำแดง
เอามา
เอามาปลาเมา
พูดมาพูดมันยังลายมาให้ป้าอีกแน่ชุดหนึ่งเมื่อให้สลัง
นะอะไรแบบนี้
เก็บเบิดบ่
ก็จะกระพุดแล้วไม่ให้เราตามเลยหลัง
อยากกินอะไรก็ได้แต่กับพูด
เลยหลังแล้วหมัก
เอามาโลดเอามาโลดสิเมื่อให้สลังน้ำ
เออเลยหลังแล้วหมักตาม
พูดนะยังร้าย
เอามาให้เอื้อย
เอาไปตำ
เออ
ทงหนึ่งได้ไหมไง
เอามามาสิเมื่อให้
ใช่ไหม
เดี๋ยวได้ละมาเลย
มาหากินกับพูดพระเจ้าเฮ็ดย่างเหมือนสุกแล้ว
นั่นแล้ว
โอ้ย
ว่าไปมามาแม่หำมากินนี่ว่ะ
นมเบิร์ดป้าเมาเอ้ย
ขนมเบิดบ่
โดย
เอาเบิดแล้วก็เบิดบ่เป็นหยัง
โดยโดยโดย
โอ้ย
นั่ง
ตั้งเจ้ขึ้นมาใหญ่เด้อ
อืมนักเห็นบ่
ตั้งเจ้ได้ปะล่ะเจ้
เข้าไป
หากะเห็นตั้งหู
นับไปนะลูกนับไปนะ
โอ้ยเจ้เฮาคือมาเลิศแต่น้ำมื้อนี้ เจอมาลาเจอมาลาป้ามานั่งพี่ติ อย่าไปจักหน่อย
พอเรามาซื้ออันบักตูนว่าเมื่อบ่โอ้ยบ่เมื่อแล้วอะมาซื้อผักกาว
เอ้ย เอ้ยอย่ามา
ไม่ใช่ฉันลูกชายนะ
เมื่อแลงยังว่ามากินน้ำกันที่หำว่ะเรื่อยหากันลงมา ปัจจิให้ขึ้นไปมันก็บ่แซ่บแล้ว เพื่อโง่ลงมาหมู่ก็สิ
เออนั่นแหละ
น้องหลาปิดก่อนน้องหลาแม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก
เขาว่าลงเลี้ยงเนาะ เขาบ่ได้แม่นศาสนา
เฮ้ยบรรยากาศรอบๆพี่น้อง
ใครอยากกินได้บ่แยกแยะบ้านบ่แยกแยะเมือง
เออ ตายเสียได้บ่ตีเลยเนาะ ต้องใครจะ
อยากกินหนมไปไอ้นี่
หนักมันก็ หลาย เขาบ่บ่อย
เปิด ยาจ๋า
ป้าเมาแซ่บบ่
แซ่บ
ใครสิกินซอยเฮา
ข่อยข่อยเสียดายกินข้าวแล้วมาใหม่ๆ
แม่นเฮาก็กินข้าว
กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าจนสิเพล
กินเพื่อลูก
พ่อเจ็บท้องลูกพ่ออยู่
จะไว้นี่
ยี่เรียกว่าอันนางบอมนี่เลย
อืม
มามาอีบ้าอยากกินน้ำแดง
บอมกับมัน แถวเวยน่ะเขาไปกินหลายเนาะ
ฮะ อีบ้าอยากกินน้ำแดง
ลูกข่อยว่าอีเป้มาจนไห้
อืม
กินหลายมันอยู่ยากเด้กินข้าวปุ้นเป็นโลบอมน่ะไห้
อืม อืม
เบิ่งป้าเมากินพี่น้อง
อยู่บนเอาโรงงานมุ้งหะเด้
ป้าเมากับไพ่ทงวัยรุ่นบ่นะ
กินแล้วมันแน่นตี้เนาะ
อืม
กินกินหลายกินโล กินเป็นโล
แซ่บเฮ็ดให้เฮาสิเบิดบัดนี้
ไปกินเลยแม่ เน่เช้า
มันเปื้อนนะลูกโอ้ย
มาแม่นมืออยู่ นี่
มื้อน่ะเขาเจ้าก็เลี้ยง
เออ เขาเรียนเรียนเนาะ
ทีมงานของบ่าวบอยคือสิกบกันนะมึง แต่ว่ามื้อนี้ป้าเมา ดีได้พี่น้องเอ้ยถือทีมงานกินมื้อนี้ <laughs> บ่
อืม
กินอย่างเดียว
แม่น บ่แม่นทีมงานเฮ็ดเด้อทีมงานกินน่ะนะ อืม
สาวแพงป้าเมาป้าว่าบอกกับตันถือกินมื้อนี่
<laughs>
บ่ได้เฮ็ดมื้อนี่ พิเศษพิเศษ
กินก็กินบ่คือบ้านเขาเอาสาดลงมานั่ง
นี่แล้ว
อืม กินบ่จากเบิดปัน
อุ้ยลืมเอากะปิมากับ
เนาะ
กับหมักผีกเฮ้ย
อืม
คือลืมเฮ้ยปะว่า หึ
เอามากินหน่อยที่บักเสริมน่ะแพงในถ้วยเธอน่ะ
ห้าบ่ทันกินได้อนี่
ไปเอาใหม่
เสริม
เรายังไม่ทันกิน
ไปขอเอาใหม่ผักเสริมเขาบ่ได้อึด
มันเลือกปลาเมานะพี่น้อง เล่มเอาผักเสริมในถ้วยซะแพงพี่น้องเลย
ป้าอิ่มแปะเลย
ปิดคลิปปิดคลิปอ้าวปิด
อืม บอกเป็นนะว่า
พี่คิดหรือว่าสาวแพง
ว่ายอิ่มแล้วก็ปิดตัว
อืม สาวแพงชวนปิดคลิปล่ะ ขอขอบพระคุณเด้
ยังบ่ทันอิ่มซ้ำ
อนำทุกทุกๆท่าน ที่ ที่เพิ่นมีน้ำใจเนาะมาเลี้ยงเนาะชาวบ้านน้ำมงของเฮา
โดย
อืมดีใจเนาะบ้านอ้อแม่มขางมาพบพ่อพ่อก็ได้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องป้าเพิ่นก็อยู่ที่สว่างใต้เนาะ ก็ได้มากินน้ำกันขอขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
เจ้าของอัน
ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ผู้เลี้ยงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
ผู้ซื้อมาเลี้ยงให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอบพระคุณทีมงานนำเด้อขอบพระคุณทีมงานบ่าวบอยเนาะที่เพิ่นมีน้ำใจสละเวลามาเฮ็ดให้กินเนาะมาเลี้ยงชาวบ้านเฮา
อืม ก็ขอบคุณคนน่ะนะว่า
ก็ขอขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน แล้วก็ ขอให้ร่ำให้รวยเนาะบ่มีความเว้าหลาย
เอาบ่อีกว่าว่า
ขนาดเว้าบ่หลายโถเนาะ เพราะว่าน่ะบ่มีแนวเว้าอีหลี
สบายดีเนาะพี่น้องเราชมคลิปนะ ขอบคุณแล้วว่าผู้ผู้ซื้อให้กิน ขอบคุณแล้วว่าผู้ซื้อให้กิน
ขอบคุณแล้ว มันบ่ฮู้เนาะกับทุกๆท่านแล้วแหละ